สวัสดีจ้า พ้อกับยายทิพย์ชาแนลอีกแล้ว เด้อ มากินหมูกระทะเด้อ มื้อเช้าก็กินไปรอบนึงแล้ว นี่มื้อแลงกินอีกรอบนึง งานวันเกิดลูกชายหล่า ยิ้มสิลูก มองกล้องให้แม่หน่อย
ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็เห็นแล้ว
ยิ้มแฉก็ได้
ไก่ KFC ก็มี
ได้หลายๆ อยู่
ไก่ KFC เฟรนช์ฟราย เล โค้ก ผัก หมู แล้วพี่น้องเอ้ย มากินนำยายทิพย์เด้อ หลายหลายเด้อ เรียกแม่แอมกับพี่ออยหน่อย
แม่แอม พี่ออย มากินหมูกระทะกับไก่ KFC แล้วก็น้ำบูฮาวาย แล้วก็น้ำโค้กครับ
งานวันเกิดใคร
งานวันเกิดพี่โอเค
เออ
เสร็จแล้วก็แค่จัดปีใหม่จะได้กินได้ทุกคน อร่อย
ร้อน
ร้อยร้อยยี่ครับ
น้ำ
พริกครับ บักขนาด กินหลาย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  อร่อย อร่อย
กินอันไหนก็ขาดน้ำไม่ได้
นี่ เติมน้ำบูฮายกับน้ำโค้กให้หน่อย เอามารวมกันเลย อันนึงครึ่งหนึ่งอันนึงก็ครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
เขาเรียกว่าอย่างละครึ่ง
เอาอย่างละครึ่ง อย่างละครึ่งนะคะ โอเค เช็ด
อะไรเขาเรียกอะไรนะบูฮาวายเหรอ
บูฮาวายกับ
ยายทิพย์จะลองชิมดูสิ
อร่อยมาก ขนาดเป็นสีส้ม
ตอนจะเปิดบูฮาวายอ่ะมันพุ่งลงไปในเนื้อเลยน้ำมันอ่ะ
เอามา
เติมรสชาติ
จนเนื้อออกมากลายเป็นสีม่วง
เติมรสชาติเติมรสชาติ
โอ้ สีฟ้าผสมม่วงไม่ใช่สีฟ้า
กลายเป็นสีดำใช่ไหม
ไม่ใช่สี
เออกลายเป็นสีดำ
ออกสีเขียวๆด้วยตรงนี้
เหรอ อันนี้มันนั่งแอบกินคนเดียว
ผสมกันนี้ซ่าแล้วก็
เอ้า
หวาน
พ่อโทรมาจะรับสายไงล่ะนี่
ก็เรียกพ่อมากินด้วยกันเลย
ฮัลโหล
เรียกพ่อมากินหมูกระทะด้วยกันเลย
อ๋อมากินหมูกระทะด้วยกันเลย
เดี๋ยวเป่าเค้กก่อนกินหมูกระทะอีกก่อน
ใช่พ่อในข้างน้องได้ไหมอ่ะขอกล้องไม่ได้ยินเสียง ฮัลโหล อ๋อเปิดกล้องอยู่ อ๋อเนี่ยได้ยินแล้วฮัลโหลพ่อ
หนูไม่ได้เอาหูฟังไปพ่อ
เปิดกล้องให้พ่อดูสิ เรียกพ่อมากินเร็ว
ฮัลโหลพ่อ
พ่อตา
ฮัลโหลพ่อ
ป้าป้ายายเดียม
ฮัลโหล โทรหาพ่อหน่อย
หาอะไรไปเอาโทรศัพท์หนูมาสิแถมหนูไม่มีเน็ตด้วย คิว
เขาก็ไม่ได้เชื่อมต่อของยายเหรอ
อะไรตอนอยู่ดีตอนนั้นเน็ตก็หายไปเลย
เหรอ
หนูก็เลยยิ่งงงเข้าไปใหญ่เอ้ยเน็ตใจหายไปไหนมั้งเนี่ย พี่ดอ พี่ดอ เดี๋ยวโทรศัพท์เอ้ยไม่เอาโทรศัพท์หนูมา หนูไม่ได้โทรหาพ่อ
ไม่เอาตีโทรศัพท์ตัวเองแหม ไม่ใช่คนอื่นเฉย
เออหนูไม่โทรหาแหละ
เออ
ไม่โทรหาแหละ
น้ำซุปมันน้อยไป
แต่หนูก็ไม่โทรหาเลย อุ้ยอุ้ยขอโทษ โอ้
ขอกล่องไก่หน่อย
เอา
มันไม่ให้ป๊อปมาเหรอ
พวกมันกินหมดละ
อืม
อะไรกับมันหมดละ
หมดละไอ้บอก
อืม
ปลาปลาอะไรปริ มันไม่มีเสียง
หืม
หนูไม่มีเสียง
นี่โทรโต้โทรมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเราต้องวางสายแล้วโทรเดี๋ยวนะครับ ออโต้พิมพ์บอกพ่อแล้วนะว่าให้โทรเครื่องต้นแต่ทำไมพ่อยัง
อะไรถ้าเน็ตมันไม่มีอ่ะมันจะนั้น พี่เกดได้ปิดเครื่องไหม แป๊บนึง
โอ้โต้ตอนนี้ฉันคือทำในเครื่อง
ปิดเครื่องพี่โต้บอกว่ามันเน็ตมันจะหาย เอาหนูดูอ๋อหนูลืมไปหนูไม่มีเน็ต เอาไปเติมต่อ
ให้พี่เก๋เชื่อมเน็ตให้
ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายได้อยู่พี่เกดอยู่คอยพี่หน่อย
ทำได้แค่คนเดียว
ไม่ต้องโทรหา
เอา
พี่เกดบอกใช้เรียกแค่คนเดียวพี่โต้ต้องออกเน็ตก่อน เอาแล้วอย่างนั้นก็โทรหาพ่อหน่อย
ออกไปก่อน โทรหาพ่อก่อน
ต้องออกเน็ตไปก่อน เดี๋ยวค่อย
เพราะเดี๋ยวพ่อไม่รู้ว่าจะกลับตอนไหน
เราบอกว่าก่อนว่าให้มา
นี่ไงเขาก็โทรมาแล้ว
อ๋อ
รับสิ
รับ ฮัลโหลครับพ่อ
ไม่น้ำมันน้อยหรือเปล่า
อะไรหนูกินหนูก็โทรด้วย อ๋อเน็ตหนูไม่มีหนูลืม
เรียกพ่อมากินหมูกระทะสิ
เมื่อกี้หมูกระทะหน่อยว่าเอาหูฟังมาให้พี่โต้ด้วย
ไม่ต้องเอามาแล้วเดี๋ยวกลับมา
KFC ด้วย
อ๋อลืมไปไม่ต้องหูฟังแล้วตอนนั้นพี่โต้มันไม่ได้ยินไง มันลืมมา ไม่รู้เหมือนกัน ตอนกินไก่ KFC กับเค้กเสร็จมั้ง อ้อมาหน่อย มีครับแล้วก็มีหมูกระทะด้วย กินตั้งแต่เช้าด้วยแล้วก็มากินอีก
นี่รอบที่สองแล้ว
ก็บอกให้กินเยอะๆเยอะ อ้าว โอเค
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
ก็เรียกพ่อมากินสิ
พ่อมากินหน่อย
ไม่กินเลยกินเลย
เขาหมดยังอ่ะ
กินเลยกินให้เสร็จเลยกินให้เยอะเลยกินแล้วก็มา
โอเคครับ
เออ เดี๋ยวจะมาก็โทรหาพ่อเดี๋ยวพ่อไปรับก็ได้
โอเค
โอเค อร่อย
ดินให้ด้วยไม่ต้องใส่น้ำแข็ง
อืม อืม
เอาโต้ดินให้ด้วยไม่ต้องใส่
อืม
เออเปล่าเปล่า ลินไปเลย
งั้นหนูมีเกมที่ไม่ใช้เน็ตอยู่
หน่อย9 นาทีแล้ว จุดเทียนแล้วก็ จุดเทียนแล้วก็ปิดไฟ
คลิป10 นาทีเลย
ไม่จุดไฟก่อน
เราเกิดไปเอาไฟแช็กหน่อยแต่แม่ไปเอา
อืม เออ
ได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่ใช่ไหมเออ โอเคครับทุกคนทำการเปลี่ยนดาบบ้างดีกว่านะจ๊ะ เอาดาบอะไรดีนะรอบนี้บังกล้อง
อ่า
อยากให้พี่เล่นดาบอะไรบอกมาดิ
อะไร
ร้อน ร้อน
มามามาอวยพรให้พี่เกเร็ว
เอาเริ่มแล้วเหรอ
ขยับมา พี่โอเคขยับมา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อาเปา อวยพร ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้เรียนหนังสือเก่งๆ ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน เออให้เปิดไฟ เปิด
เวลาจะเป่าต้องเช็ดปากก่อน
อืม เดี๋ยวค่อยกินลูก เดี๋ยวค่อยกิน กินหมูกระทะเสร็จก่อนเราค่อยกิน
มาบักกล้องเรามาต่อแล้วที่สั่งเลยดีกว่า มาเลย
ถ้าไม่กินเฟรนช์ฟรายขอได้ไหม ต้น ต้น
อะไรนะ
ถ้าไม่กินเฟรนช์ฟรายพี่ขอได้ไหม
อ่าฮะ
โอเค บอกแล้วนะ
โอ้โหบักกล้องบักกล้องนี่ก็ตึงเกินน้องชาย
เอาเลย
มันก็ตึงเกินนี่ไงขอคืน
นี่เหรอ
หนูไม่กินเฟรนช์ฟราย
แล้วแต่
โอ้ย skill โดนเหมือนกันเอาซี่บักกล้องแลกกันไป
โจ้เอาหมูมาโจ้
เลยเหรอ
เอาหมูมา
เนี่ยเอ๊ะเอา
พยายามจับ
เอาจานมา
แต่กระโดดยาก
โต๊ะ
มามังกรไปไม่โดนไม่เป็นไร เอ้ารับเปิดหน่อยไหมบักกล้อง เกือบไปแล้วเองก็จะเป็น
แบตหมด
เป็นอะไรดี
อันนั้นแบตอันนั้นมันหมด
บักกล้องเมื่อกี้ จะเป็นเลโก้ซะแล้วปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บว้ายเปิดพาวิ่งไปไหนเนี่ย ล็อกก่อนละกันอุ้ยล็อกกำแพงทุกคน ล็อกกำแพงเฉยเลย อ้าวโดนเหรอโดนเหรอนี่ไงเอาไปหนึ่งช็อต โอ้ไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนลนลนลนเมื่อกี้ทำการลนนะครับคุณ skill จีธรรมดาเฉยเลย นี่สับมาก่อนปึ๊บสะบัด โอ้ยสะบัดมือถือคือแบบ ยากมากๆนะจ๊ะ โอ้ย ตัวปากกล้องตัดเคนอะไรเคนที่แตกเลยนะ เอ้า ล็อกไม่โดนล็อกไม่โดน
ร้อนปาก
ละกันเอาปลาไปเลย ปลาไปไหนครับเนี่ย ปากกล้องจ๋าจะไปไหนจ๋ามาหาที่เตมา
หันหน้าไอ้นี่มาดูสิ Happy birthday
เตียงโอ้โห จริงๆแล้วในมือถือ combo มันก็แบบว่าเอาแบบว่าง่ายก่อนละกันทุกคนเพราะว่า combo มันก็ เพิ่งเล่นมาใหม่มันก็ยากนะครับน้อง
โอ้ยจังสิใจจังสิกินหมดไอ้หมูนี่
ๆมันแบบว่าง่ายๆไปก่อนละกันนะ
ตัว นี่ยายเอาให้ กินเยอะๆลูกกินเยอะๆกินให้อิ่มเลย
ไปแล้วเกือบไปแล้ว
กลับไปก็จะได้นอนอย่างเดียว
ไปแน่
ไม่ต้องไปกินข้าว
กับไปเล่นเกม
อืม
ก็เล่นเกมเลย ไม่ต้องห่วง ว่าจะมีใครด่า
อืม
ไม่โดนอีก
อาบน้ำกับกินกันเลย
ไม่โดนทุกคนจับจริงจังดันไม่โดนสังงั้นอันนี้ไงโดนแล้ว
ปกติอาบน้ำกี่โมงอะ
เออ
บักกล้องตัวเองบักกล้องบักกล้องเห็นแล้ว
ฮะ
เห็นแล้ว
ปกติอาบน้ำกี่โมง
ประมาณทุ่ม ทุ่ม 6 โมงบางที
หาจังหวะทุกคน
ไม่รุ่งก็6 โมง
นี่ไง ทำเสีย
บางทีก็1 ทุ่มบางทีก็6
ไม่โดนยังไม่ถึงสิยิงไม่โดนนะครับยิงไม่ทันด้วย
เอาใส่อีกไหมหมูลูก
บักกล้องบักกล้องจะไปไหนบักกล้อง กลับมา ขอบคุณขายาโอเคอุ้ยไม่ได้
อืม
ไปไหนบักกองบักกองไปไหนสะใจนะครับทุกคนแก้มสะใจนะครับจะไปไหนเหมือนลูกไก่ในกำมือพี่เล็กกับกล้องนะเนี่ยจะไปน้อยบักกองจะไปน้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยเล่นในมือถือมันก็ตึงเหมือนกันด้วย
พี่กินหมดแล้วเหรอไอ้หลานเยอะนะนี้อ๋อยังไม่หมด เริ่มหมดแล้วครับอะไรขนาดนั้น
ดูชิ้นนี้สิโอเค
ทุกคนครับเป็นยังไงบ้างครับน้องๆพี่เล่นมือถือเป็นไหมครับทุกคนโอ้โห skill เขาพูดไทยแบบว่าแบบ skill มั่วๆก็ยังโดนนะครับทุกคนน้องก้องน้องก้องน้องก้อง
อันนี้คือ30 กีบ
เป็นยังไงบ้าง
ฮะ
30 กีบ
ใช่ไหมโอเคเองรู้ไหมเองรู้ไหมเองรู้ไหมรู้อะไรไหมไม่รู้ใช่ไหมเองรู้ไหมเนี่ยเองรู้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่เองรู้ไหม
30 กีบ
ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรละกันทุกคนช่วงสรุปเลยนะครับน้องๆปากกล้องเนี่ยก็แบบว่า
จ้าสำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า